โควิดที่ผ่านมาเนี่ยคนตกงานก็มาขายของออนไลน์นะผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะขายของออนไลน์ดีๆนะ ถ้าคุณขายของออนไลน์นะครับแล้วก็กำลังแย่นะครับผมคิดว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณคนรอบๆตัวผมเนี่ยก็แบบมีโดนเลิกจ้างนะครับตกงานนะผมก็คิดว่าเออมันก็เป็นปัญหาหนักมันก็เป็นสาเหตุที่ผมอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับอย่างน้อยที่สุดคุณก็อาจจะปิ๊งไอเดียนะครับคุณได้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสวัสดีครับผมบอลนะครับเผื่อใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกเนี่ยในช่องผมก็จะสอนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับยิง ad Facebook ขายยังไงให้ขายดีนะครับถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามโดยการกด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องของผมนะครับโอเคสำหรับข้อแรกนะครับถ้าคุณอยากจะรอดในชั่วโมงนี้ในการขายของออนไลน์นะครับก็คือคุณต้องโฟกัสไปที่จุดแข็งของคุณนะครับขายสินค้าที่มันขายดีอยู่แล้วนะครับส่วนตัวของผมนะครับการขายของเนี่ยก็คือผมจะสั่งของมาเยอะๆนะครับผมจะมีหลายๆ เอส เค ยู มากนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยผมเริ่มแบบโฟกัสเป็นสินค้าที่มันขายดีที่สุดแบบ top three อะไรเงี้ยสามอันดับแรกนะครับมันจะตรงกับกฎของ Pareto ก็คือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือรายได้ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านของเราเนี่ยจะมาจากสินค้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านเรานะครับก็คือเป็นสินค้าบางตัวที่มันขายดีนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นตัวที่แบกยอดขายของร้านของเรานึกภาพออกใช่ไหมครับคือชั่วโมงนี้นะครับโฟกัสไปที่ตัวนั้นก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันพิสูจน์ตัวมันเองแล้วแหละว่ามันขายได้ดีนะคุณก็โฟกัสตรงนั้นแล้วก็อันที่มันขายพอได้แต่ว่าไม่ได้ขายดีเนี่ยก็ตัดออกไปนะครับคุณก็จะประหยัดต้นทุนตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็คุณก็ขายแค่ตัวที่มันขายดีนะครับข้อสองนะครับคุณต้องโฟกัสไปที่ลูกค้าเก่านะครับเคยได้ยินไหมครับว่าต้นทุนในการรักษาลูกค้าเก่าเนี่ยจะถูกกว่าการดึงลูกค้าใหม่เข้ามานะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับลองนึกดูนะคุณอุตส่าห์ทำการตลาดไปแล้วนะครับทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยเป็นคนแปลกหน้ากับธุรกิจของคุณนะครับมาเป็นคนที่รู้จักธุรกิจของคุณนะครับแต่ว่าคุณไม่รักษาสัมพันธ์ตรงนั้นเลยนะครับคุณแบบปล่อยทิ้งขว้างไปนะโอเคช่วงที่มันขายดีนะครับคุณก็ทำได้แต่ว่าตอนนี้มันขายไม่ดีไงคุณก็ต้องรักษาลูกค้าเก่าไว้ลองยกตัวอย่างนะครับอย่างอย่างผมเนี่ยเอารถไปล้างนะครับมี car care ที่นึงอ่ะผมแบบไปล้างประจำเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ดูแลผมดีนะไปก็แบบไม่ค่อยทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แค่รับรถเอาไปล้างนะผมนั่งรอเขาเสร็จผมก็รับรถขับกลับมานะครับพอผมแบบออกรถคันใหม่นะครับผมก็ลองเอาไปทำอีกที่นึงผลปรากฏว่าโหเจ้าของร้านใหม่เนี่ยเขาดูแลผมดีมากเลยนะครับแล้วก็ในการเข้าไปใช้บริการรอบสองรอบสามของผมเนี่ยเขาก็ดูแลผมดีนะครับพูดคุยแนะนำผมแบบดีมากดีกว่าร้านเก่าแล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยเอออยากจะเข้าไปซ้ำๆนะครับก็เหมือนกันนะวันนี้ถ้าคุณเนี่ยไม่เคยโฟกัสไปที่การดูแลรักษาลูกค้าเก่าคือไม่เคยเรียกชื่อลูกค้าของคุณนะถ้าคุณขายออนไลน์คุณก็พิมพ์ชื่อเขาไปได้นะว่าสวัสดีคุณโจสวัสดีคุณแอนอะไรเงี้ยคือทำให้เขารู้สึกพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเขาเคยสั่งสินค้าอะไรนะครับให้คุณเนี่ยถามไปเลยว่าเออเอาสินค้าตัวเดิมไหม ส่งที่อยู่เดิมไหมนะแล้วคุณก็แบบเหมือนแบบส่งที่อยู่ของเขาไปเลยที่เขาเคยส่งมาเมื่อออเดอร์เก่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เขาประทับใจนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยอยากจะกลับมาซื้อของกับคุณในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคุณก็จะมีต้นทุนในการทำโฆษณาในการทำการตลาดที่ถูกลงไงเพราะว่าลูกค้าเก่าเขารู้จักคุณอยู่แล้วนะครับโอเคต่อมาข้อสามนะครับข้อสามเนี่ยคุณต้องทำโปรโมชั่นที่แบบโคตรคุ้มอ่ะคือชั่วโมงนี้คุณก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ทำก็คือเหมือนแบบเฮ้ยฉันแย่อยู่แล้วนะครับจะมาลดมันก็ยากอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องลดก็ได้แต่คุณต้องทำให้โปรโมชั่นของคุณคุ้มอ่ะเพราะว่าคนมีเงินน้อยไงนะถ้าคุณแบบกลัวจะเสียแบรนด์อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุณก็ไม่ควรจะแคร์เรื่องนั้นแล้วนะคือแบรนด์ที่มียี่ห้ออะไรเงี้ยเขาก็ลดมาหมดนะคุณก็ต้องลดตามนะครับชั่วโมงนี้อะไรก็ต้องคุ้มนะครับลดแลกแจกแถมไปโอเคต่อมาข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้จะเป็นโบนัสนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับคือมันอาจจะไม่ได้ช่วยตอนนี้นะครับแต่ว่ามันจะช่วยหลังจากนี้ให้คุณเนี่ยไม่เจอปัญหาแบบนี้อีกนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะขายของออนไลน์ดีๆนะครับแต่ก่อนจะไปดูเนื้อหาในข้อสุดท้ายนะครับที่ผมจะเอามาฝากนะถ้าคุณชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ว่า เอฟ ซี Ball Ecom เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับข้อสุดท้ายนะครับคุณต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นคือถ้าเรามีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญกับเรื่องเรื่องหนึ่งอะยกตัวอย่างฟ้าใสฟิตจังชั่นอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับสอนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายแล้วเขาก็มีเป็นฟิตเนสมียิมอย่างเงี้ยเปิดเป็นคอร์สสอนที่จะช่วยออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาก็ขายของได้ดีหรือว่าถ้าใครคิดว่าแบบไม่ถนัดทำคลิปไม่อยากออกหน้ากล้องอย่างเงี้ยลองนึกถึงโจรสลัดก็ได้นะโจรสลัดเขาจะทำบทความเกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับอินเทรนด์หน่อยนะให้ความรู้ให้สาระพอเราเดินผ่านร้านสลัดของเขาในห้างเราก็อยากกินร้านของเขาใช่ป่ะแบบมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้แต่ว่ามันเป็นความคุ้นเคยผมคิดว่าเรียกอย่างนั้นก็ได้นะความคุ้นเคยคือเราเคยเห็นคอนเทนต์ของเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีประโยชน์กับเรานะครับเราก็อยากจะตอบแทนมันก็จะช่วยให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นช่วยให้เขาขายของดีขึ้นมีช่องทางหลายๆอย่างนะครับซึ่งทุกวันนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าออนไลน์ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเรื่องใหม่แล้วนะทุกคนเนี่ยขายของออนไลน์นะครับโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคนตกงานก็มาขายของออนไลน์นะครับเพราะว่ามันเริ่มต้นได้เลยแล้ววันนี้นะครับคนจำนวนมากมาขายของออนไลน์ถ้าคุณจะขายของแบบเดิมนะครับแค่โพสต์ขายโพสต์ขายหวังว่าจะสร้างโปรโมชั่นเพื่อจะแบบกระตุ้นยอดขายอย่างเงี้ยอย่างเดียวมันก็ยากใช่ไหมล่ะเพราะว่ากำลังซื้อมันหายไปแล้วยิ่งตอนนี้ที่คนเนี่ยคิดก่อนที่จะซื้อของแต่ละครั้งว่าจะซื้ออะไรดีคุ้มค่าไหมนะครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยรู้จักคนคนหนึ่งนะครับกับอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้จักแล้วสองคนนี้เสนอขายสินค้าให้คุณอะระหว่างคนที่คุณรู้จักกับคนที่คุณไม่รู้จักเนี่ยคุณจะเลือกซื้อของกับใคร ก็เลือกซื้อของจากคนที่คุณรู้จักใช่ป่ะล่ะเพราะว่ามันสนิทใจมันรู้จักอยู่แล้วนะครับก็เหมือนกันถ้าคุณมีตัวตนออนไลน์นะครับคือถึงวันนี้เขาจะไม่เป็นลูกค้าคุณนะแต่เขารู้จักเกี่ยวกับคุณนะคุณอาจจะเคยให้ความบันเทิงนะครับทำคลิปที่สนุกเฮฮาอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณถนัดหรือว่าถ้าคุณเป็นคนเงียบๆอย่างผมอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะทำแบบคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ทำบทความทำคลิปวิดีโอที่แบบมันมีประโยชน์ที่ช่วยให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้นอ่ะเวลาที่คนคนนั้นอ่ะนึกถึงสินค้าอะไรเขาก็จะนึกถึงคุณก่อนคนอื่นจริงปะล่ะเพราะว่าเขารู้จักคุณก่อนไงคุณมีตัวตนในโลกออนไลน์แล้วชื่อของคุณเนี่ยเชื่อมโยงกับสินค้าสินค้าตัวหนึ่งเขาก็จะมีโอกาสที่จะซื้อของกับคุณก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากนะว่าทุกคนเนี่ยต้องมีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับลองดูคลิปวิดีโอก็ได้นะครับใน YouTube หรือว่าคลิปของผมก็ได้เนี่ยผมก็คือเป็นการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เหมือนกันผ่านประโยชน์ที่ผมให้ผ่านคลิปของผมนะครับผมถนัดทำแบบนี้ผมว่าทำคลิปแบบนี้ที่ผมถนัดที่แน่ๆคือผมไม่ได้ทำตัวเป็นคนที่แบบตลกเฮฮาคือมันไม่ใช่บุคลิกของผมนะครับก็คือคงบุคลิกของคุณแต่ว่าสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับทำอะไรออกไปสู่สาธารณะให้คนเนี่ยจดจำคุณครับโอเคสุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากทุกคนว่าคือมันก็เครียดนะช่วงนี้นะครับคือหลายๆคนอาจจะแบบแย่มากๆนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยในการที่เราจะทำงานอะไรออกมานะครับมันจำเป็นต้องใช้ร่างกายแล้วก็สมองที่แบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพคุณต้องดูแลรักษาสุขภาพของคุณเองนะครับเข้านอนเร็วๆนะครับตื่นเช้าออกกำลังกายนะครับคือวันนี้ธุรกิจมันแย่แล้วนะครับอย่าให้สุขภาพของคุณแย่อีกนะครับเพราะว่าถ้าสุขภาพของคุณดีนะครับคุณก็จะผลิตงานที่ดีออกมาได้ด้วยนะครับแล้วถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากับการขายของออนไลน์ในการทำธุรกิจนะครับแล้วแบบรู้สึกว่าแย่แล้วโทษตัวเองเนี้ยผมอยากให้คุณเนี่ยหยุดนะครับอย่าโทษตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องให้กำลังใจตัวเองนะครับอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับอย่าคิดว่าเออทำไมกูทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับกูแบบไม่ดีกูโง่อะไรเงี้ยกูไม่เก่งนะครับคืออย่าทำตรงนั้นนะครับให้เรายอมรับนะยอมรับว่าเออ แม่งเกิดขึ้นได้ว่ะเฮ้ยไม่ได้เตรียมตัวว่ะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครั้งหน้านะครับเราจะพัฒนาตัวเราเองกูจะพัฒนาตัวเองนะครับไม่ให้เรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกนะครับมันจะเป็นวิธีที่ให้คุณเนี่ยผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับดีกว่าโทษตัวเองแน่นอนนะครับโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นใน Facebook แล้วถ้าคุณไม่อยากจะพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมที่ทำออกมานะครับคือถ้าแบบผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคุณอยากดูเลยนะครับก็กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับกดดูได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปนั้นครับ